Is ready, me for ready for guitar band. What? Pump up the music, the man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, the man.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการมากับเฮียผมเพียวครับทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการหลักครับ แต่วันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับสาวสวยครับสุดเซ็กซี่ครับ จากรายการ One Two Three Go คุณฝนนั่นเองครับนี่มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยสุดเซ็กซี่ของเรา
เซ็กซี่มาก
เซ็กซี่มากครับผม
เซ็กเสื่อมเลย
<laughs> อะไรประมาณนั้น
อ่า วันนี้นะคะ ฝนก็ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ
เอามากับใครครับเนี่ย
มากับพิธีกรพิเศษของรายการเรานะคะคือ
จริงเหรอครับเนี่ยมาจากไหนครับ
คนท้องถิ่นที่นี่ค่ะที่นี่จังหวัดชลบุรี
อ๋อ โอ้โหสุดยอดเลยครับ
พบกับคุณสู้ค่ะ
ยอดครับสวัสดีครับคุณสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสู้นะครับ
อยากให้คุณสู้พูดคำขวัญประจำจังหวัดชลบุรีค่ะ
อ้อคำขวัญประจำจังหวัดชลบุรีเหรอครับทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควายครับ
โอ้โหเรียกว่าแม่นเป๊ะๆเลยครับที่ว่าเป็นคนชลบุรีอย่างแท้จริงแน่นอนครับผมอยากให้คุณพูดถึงแบบ
อยากให้
แนะนำตลาดน้ำสี่ภาคหน่อยครับ
คุณสู้
อ๋อครับผมตลาดน้ำสี่ภาคนะครับใครมาพัทยานะครับก็ต้องแวะนะครับนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่น่าแวะนะครับก็คือด้านในนะครับเป็นตลาดน้ำจำลองนะครับแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีทัวร์จีนทัวร์ญี่ปุ่นมาลงแล้วแต่ครับนักท่องเที่ยวผ่านมาไงก็ต้องมาแวะที่นี่ครับ
อืมแล้วที่ผมทราบมาอีกอย่างคือตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยคือจะมีพวกโชว์อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับคุณโซ่
ใช่ครับผมตลาดน้ำสี่ภาคนะครับก็เหมือนชื่อครับสี่ภาคก็จะมีโชว์ของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปดูในตลาดเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้างครับผม
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
คุณสู้นำเลยค่ะ
ตามมาครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างในตลาดแล้วนะครับผมตลาดน้ำสี่ภาคแต่ว่ามีล่องเรือนะครับลองพแพนไปดูเรือได้นะครับ
เรือ
แพนไปดูเรือไม่ต้องก็ได้เข้าไปข้างในต่อเลยครับ
Own imagination. But at the same time, we got this amazing fascination. We've got hopes on the horizon. We can't stop from climbing the mountain. We're sick and tired of keeping silent. We are, we are, we are, we are gonna come together.
พี่อันนี้คืออะไรอะคะ
คือบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ
ชุดละเท่าไหร่คะ
ชุดละห้าสิบบาทค่ะ
ชุดละห้าสิบบาท เอาชุดหนึ่งค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ ขอตังค์ด้วยค่ะ ขอตังค์เฮียค่ะ
แล้วแต่
Who are they with their so-called innovations? They hold on
สามลูกร้อยอ่ะ
ยี่สิบบาท
แค่ยี่สิบบาท
เอาสามลูกเลยค่ะ
They got the same fascinations. We've got hopes on the horizon. We can't stop from climbing the mountain. We're sick and tired of keeping silent. We are, we are, we are, we are gonna come together. We're gonna come together
เป็นไงครับคุณสู้
อร่อยมากครับ
อร่อยไหมคะ
มะพร้าวหอมครับแก่ด้วย
แก่ชอบมะพร้าวแก่ค่ะ
ไปโดนตกไปเถอะครับ เดินเถอะครับ
ไม่มี
We are gonna come together. We're gonna come together now. We are gonna run together. We're gonna turn it upside down. We are gonna come together. We're gonna come together now. We are gonna run together.
เอาละครับตอนนี้ครับคุณสู้ก็มาให้นมปลาคาร์ฟนะครับผมก็ไม่เคยให้เหมือนกันให้นมปลาคาร์ฟทำไงลองมาดูคุณสู้ดูครับให้นมปลาคาร์ฟ
Come together. We're gonna come together now.
ตอนนี้เราก็แวะพักมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ จริงๆนั่งบนเรือได้ แต่ว่าไม่ไหวละขี้เกียจลง เมื่อยมากเหนื่อยร้อนมากเฮียหายไปละ หายไปกับคุณสู้ไปทำอะไรกันก็ไม่รู้
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวๆเมืองไทยเนี่ยก็ดูสวยดี ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมา
Thai people are born in such a unique place. We have lots of water, so we keep a jar of water in front of our house to welcome guests. We float markets on it. We throw it for festive fun. And we use it to shower elephants, sometimes. Our weather allows us to laugh only on two days. The days which are sunny and the days which are not. Food is plentiful. We have fish in the water, rice in the fields. That's why we always make lots of it, so we can share. The way of Thai, our way of unique happiness, and it begins with the people. Amazing Thailand.
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me up out there, me touchdown. It's ready, me for ready for guitar band. What?
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณฝน
อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
ทำไมต้องเป็นสวนสัตว์เปิดฮะ
เพราะว่าถ้าปิดเราก็มาไม่ได้
อ๋อโอเคครับอ่ะครับคุณสู้สวนสัตว์เปิดเฮ้ยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่คือทำไมถึงต้องเป็นสวนสัตว์เปิดฮะ
อ๋อนะครับที่ชื่อสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับเพราะว่าข้างในนะครับผมเขาจะไม่ขังสัตว์นะครับแต่แบบจะมีสัตว์บางชนิดที่ขังนะครับเช่นสิงโตนะครับมันทำให้เราใกล้ชิดกับสัตว์มากเลยครับผม
โอ้ก็คือเรียกได้ว่าคือเราเข้าไปนี่คือสามารถให้อาหารสัตว์เลย
สัมผัสได้เลยครับเซลฟงเซลฟี่นี่สบายเลยครับ
อ๋อ สัมผัสได้เลยใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับผม
โอ้โหครับผม นี่วันนี้นะครับเราก็แวะมาจากครับแวะมาจากตลาดน้ำสี่ภาคนะครับแต่วันนี้ครับเรามาที่นี่ครับไม่ได้มาเปล่าๆนะครับคุณฝน
มาทำอะไรคะ
เรียกได้ว่ามาวันนี้ครับมาสวนสัตว์นี่คือเรามีเกมให้ เอ่อแขกรับเชิญทั้งสองท่านเล่นด้วยฮะ
เอ้ยเกมอะไรครับคุณเพียว
โอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นเกมครับให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับแข่งกันครับเซลฟี่กับสัตว์ครับ
อืม ไหนๆก็สวนสัตว์เปิดแล้วใช่ไหมคะ
คือ ใช่ครับก็เลยต้องแบบแข่งกันเซลฟี่นะฮะ
สวยเนี่ย
กติกานี่ก็คือครับคือให้ทั้งคู่ครับถ่ายรูปกับสัตว์ให้ได้มากที่สุดครับแต่ว่าครับ ถ่ายเดียวก็ง่ายไป
อ่ะ
ให้ทั้งสองคนเนี่ยคือห้ามทำหน้าซ้ำกันครับแต่ในแต่ละรูป
อ่า
เรียกว่าถ้ารูปหนึ่งยิ้มครับรูปสองนี่ก็ต้องแบบหน้าบึ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าวันนี้
ครับมีอะไรครับเนี่ย
มีสปอนเซอร์หลักของเราค่ะ
โอ้โหอะไรครับ
ไอโฟนหก
iPhone หก
โอ้โห
ว้าว
รายการเราไม่ธรรมดานะฮะ
น่ะนี่กล้องเรียกได้ว่าชัดแจ๋ว
ครับลองถ่ายรูปดูสิครับ
นะค่ะมาลองถ่ายเซลฟี่ค่ะหนึ่งสองสาม ชัด
ทำไมครับชัดยังไงฮะ
ชัดมาก
โอ้ชัดมากเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมว่าเราเข้าไปดูดีกว่าว่าในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยมีสัตว์อะไรอยู่บ้างฮะไป
ครับผมตาม
อยากดู
เลยดีกว่าครับ
ผมมาเลยครับ
ไปเลยครับตามคุณสู้ไปเลยฮะ
อยากดูโคอาล่าหมา
โคท่าไม้และขนมด้วยครับคุณฝน ครับวันนี้เราก็อยู่ที่จุดแรกนะครับในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวฮะอยู่ที่จุดชมละมั่งฮะ จุดเป็นจุดที่สามารถให้ครับผู้ที่มาเที่ยวมาเที่ยวนะครับสามารถแบบ สเอ่อสัมผัสใกล้ชิดกับละมั่งได้อย่างใกล้ชิดนะฮะสามารถให้อาหารได้ดูสิครับนี่
นี่ครับผมกล้วยนะครับโอ้โห
โอ้โหกล้วยเต็มเลยโอ้โหดู
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of
กวาง เรนเดียร์
นี่ค่ะก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาส
fun.
ครับ มา
Jingle Bell
Jingle bell,
นี่คือมา มาเอามาพากวางให้ซานต้าเหรอครับ
เอ้ยคุณฝนเป็นไรครับคุณฝน
Dancing and
คุณมา
ผมตื่นตกใจกวาง
square in the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time
To go gliding in a one-horse sleigh.
Oh, giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle and a jingle and beat. That's the jingle bell rock.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
ตอนนี้เราอยู่ที่กลุ่มลิงครับกลุ่มลิง
คุณสู้อยู่ไหนเนี่ยคุณสู้อ่ะ
คุณสู้มาจัดเข้ากล้องก่อน
เฮ้ยพูดภาษาไทยพูดดีๆคุณสู้ครับคุณไม่สุภาพเลยนะครับ
Every day I make mistakes, I just can't get it right. It's like I'm the one you love to hate, but not today. So shut up, shut up, shut up, don't wanna hear it. Get up, get up, get up, get out of my way. Step up, step up, step up, you'll never stop me. Nothing you say today is gonna bring me down.
มาครับคุณสู้เป็นไงครับ
รู้สึกรู้สึกไม่ดีไม่ดี
เหงื่อแตกเหงื่อแตกมากเลยฮะ
ร้อนเดียวลง
เอา
You never ask why, it's all a big lie. Whatever you do, you think you're special, but I know, and I know, and I know, and we know that you're not. You're always there to point out my mistakes and shove them in my face. It's like I'm the one you love to hate, but not today. So shut up, shut up, shut up, don't wanna hear it. Get up, get up, get up, get out of my way. Step up, step up, step up, you'll never stop me. Nothing you say today is gonna bring me down.
นี่นะคะ
ฮะ
คุณเพียวรู้หรือเปล่าคะว่าฮิปโปเนี่ยจะใช้การอึเพื่อสร้างอาณาเขต
อ๋อ
กระจายอึกระจายอึอยู่ตรงไหนก็คือ
เรียกได้ว่าสเปซสเปรซเลยนะ
ตรงนั้นอะอาณาเขต ใช่ splash อึไว้เพื่อสร้างอาณาเขต
โอ้โหแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ นี่เป็นความรู้
คุณฝนอย่าไปสร้างอาณาเขตนะฮะแถวไหนนะฮะ
เนี่ยค่ะ
ผม
มันช่างสบายเหลือเกิน
โอ้โห
โอ้ยหูกระดิกเลยอ่ะ
มีเรียกว่ามี burn หูด้วยฮะ
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. All girls all over the world. Original King Julien for the girls, man. I love how all the girls I love to move their body. When you move your body, you know move it nice and sweet and sassy. Alright? Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, you cute, and you don't need no makeup. Original cute body makeup on mother. Woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman,
ยีราฟบอกว่า ฉันอิ่มมากเลย เลิกให้ฉันสักทีได้ไหม
แต่ก็เห็นยังกินไม่หยุดนะฮะ
มีนกกระจอกเทศด้วยค่ะ
ทำไมฮะโอ้โหตัวเลอเลยฮะ
ค่ะ นกกระจอกเทศค่ะ
ฉัน
ฉันอยากจะให้เธอไปเที่ยวสวนสัตว์ ฉันอยากจะให้เธอนั้นได้รู้จัก ว่าธรรมชาติของพวกมันนั้นเป็นยังไง กรง กรงแรกตัวฉันจะพาดูม้าลาย มันต่างกับฉันที่ไม่มีลวดลาย มันมีแต่ความจริงใจให้เธอเสมอ กรงต่อมา ฉันจะพาเธอดูแพนด้าที่เขา
เอาละฮะโอ้โหหลังจากวันนี้ครับเราไปเดินเที่ยวดูสัตว์มาเป็นยังไงบ้างครับคุณฝน
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากเลยนะฮะเรียกว่ามาเดินนี่เป็นประมาณ แปดสิบเอเคอร์ได้
ใช่ ออกกำลังกายน้ำหนักน่าจะลดประมาณ
เหนื่อยสุดๆครับ
สองพันแคล
โอ้โหทำกันแคลนะเรียกได้ว่าผอมเลยทีเดียวนางแบบวิกตอเรียซีเคร็ตยังอายฮะ
ใช่
คุณสู้เป็นไงครับวันนี้
วันนี้เหนื่อยนะครับ แต่พูดถึงนะครับเหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะครับ โอ้โห สัตว์น่ารักมากครับ แต่ละตัว
โอ้โหเรียกได้ว่าคุณสู้นี่ว่าถ่ายรูปทุก
น่ารัก
station เลยทีเดียวครับคุณสู้
ทุก station ครับกินทุก station ด้วยครับ
ทุก station ครับ กินทุก station เลยครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้ครับก่อนอื่นผมว่าเราต้องมาสรุปผลเกมกันดีกว่าครับว่าใครนะครับเป็นผู้ชนะ
อ่า
นะครับเดี๋ยวรูปขึ้นตามนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะตัดสินครับว่าใครเป็นผู้ชนะครับรูปขึ้นมาครับปึ๊บ อ่าเป็นไงครับ จากที่ดูครับผมก็พอจะรู้แล้วว่าใครเป็นผู้ชนะ
ผมชนะแน่นอนครับผม
คุณคุณคุณแปลความมั่นใจแบบนี้มาจากไหนฮะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหคุณมั่นใจมากเลยใช่ไหมครับ
<laughs> มั่นใจครับคุณฝนนี่สู้ผมไม่ได้ครับวันนี้
แต่จากที่ผมผมดูนะฮะคือคุณฝนนี่น่าจะชนะชัดเจนนะครับเพราะว่าจำนวนรูปก็เยอะกว่าครับ
อ่า
รูปก็แบบ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าได้ชัดเจนมากครับแต่คุณสู้นะครับจำนวนรูปนี่ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางทานไอติมซะส่วนใหญ่ฮะ ก็เป็นว่าผมตัดสินว่าคุณฝนเป็นฝ่ายชนะกันครับ
เย้ อ้าว ผมแพ้ใช่ไหมครับเนี่ย
ชนะได้อะไรคะเฮีย
ก็จะก็จะให้เลือกแนวสไตล์อาหารนะครับที่จะไปกินในต่อไปนี้ครับ
อ่า
ผลคุณฝนอยากไปกินแนวไหนหน่อยครับ
อยาก อยากไปกินแบบหรูๆ ห้องแอร์เย็นๆ ถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆ อะไรเงี้ย
อ๋อก็เรียกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราแวะไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับคุณฝนเพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างจะเหนื่อยมากเลยทีเดียวนะฮะ
ไปค่ะ คันก้นมากเลยค่ะ
การคนครับผมว่าเราไปกันเลยดีกว่าครับผม
ไปค่ะ
ครับผมเจอกันครับ
ไปฮะเจอกันครับ ที่ต่อไป
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me up out there, me touch down. It's ready, me for ready for guitar band. What?
Dun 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 dun. Yeah.
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touch down. It's ready, me for ready for get on board. What?
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเฮียชวนชิม
แล้ววันนี้เฮียจะพาฝนมาชิมอะไรคะ
ก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้าน Angel by ฟ้านะครับ ก็เรียกว่าร้านนี้นี่ครับมีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานครับว่าทีเด็ดมากเลยครับแนะนำเลย
งั้นเราเข้าไปเลยไหมอ่ะ หิวมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยท้องร้องโครกครากโครกคราก
โอเคครับก็ได้ยินเสียงท้องร้องเหมือนกันครับผมโอเคครับเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า
Cause I remember every sunset, I remember every word you said, and we were never gonna say goodbye. Yeah. Singing la da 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 da, tell me how to get back to, back to summer paradise with you. And I'll be there in a heartbeat.
เรียกว่าในร้านนี่ตกแต่งได้แบบสวยงามมากเลยนะครับ
อืม
บรรยากาศแบบ modern ครับมากเอาละครับตอนนี้คุณฝนนี่เริ่มหิวหรือยังครับ
หิวมากเลยค่ะ
หิวมากเลยครับงั้นเดี๋ยวผมว่าเรามาสั่งอาหารดีกว่าครับ
And I'd give away a thousand days, oh, just to have another one with you. Baby girl.
สวัสดีคร
สวัสดีค่
โอ้ยสวัสดี
ับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านพี่ฟ้าค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้พี่ฟ้านะครับพูดถึงความเป็นมาของร้านหนะครับว่าทำไมแบบถึงเปิดเปิดร้านนี้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็เริ่มจากความชอบกันนะคะเริ่มต้นชอบจากชอบทานเป็นคนชอบทานทีนี้ก็เสาะหาทานไปเรื่อยๆทั้งเมืองไทยบ้างที่ไหนทานไปทุกที่เมืองนอกบ้างอะไรบ้าง
อืม อ๋อ อืม
พอต่อมาปุ๊บเนี่ยก็มาเรียนเป็นเชฟที่เลอกอร์ดองเบอร์ค่ะ
ครับผม อ๋
แล้ว
ค่ะ
อ
ทำไมพี่ฟ้าถึงจัดร้านสไตล์นี้อะคะ
ชอบค่ะ เป็นคนชอบเสพ เวลาทานแล้วเนี่ยนอกจากต้องของแบบว่าจะต้องเสพสามทางนิสัยจะต้องสวยด้วยกลิ่นก็ต้องหอมลิ้นก็
อ๋อ อืม
อืม
ต้องรับรสสัมผัสด้วยพอดีเวลาไปเมืองนอกมาเนี่ยก็แอบจดจำตรงนั้นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยด้วยส่วนตัวเนี่ยชอบเป็นคนตกแต่งอยู่แล้วค่ะก็เลยเนี่ยทำให้มันออกมาเป็นแนวที่เรา
อื ม อืม อืม อ๋อครับผม
แล้วก็
ชอบค่ะ
มีคนมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เห็นลูกค้ามีความสุขเราก็มีความสุข
อืม
ก็เรียกได้ว่าอยากให้ลูกค้านี่ได้เสพทุกทางเหมือนเราใช่ไหมครับอืมเรียกว่าสุดยอดจริงๆครับผม
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากสอบถามเรื่องอ่าที่ร้านเนะครับคือวันเวลาเปิดปิดนี่คือเปิดปิดเวลาไหนแล้วก็เปิดวันไหนบ้างครับ
ก็วันธรรมดานะคะเปิด สิบเอ็ดโมงเช้านะคะปิดสี่ทุ่มแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิด
อืม โอ้
สิบโมงครึ่งก็ปิดสี่ทุ่มเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
แล้วอย่างนี้เส้นทางที่จะมาร้านพี่ฟ้าน่ะมายังไงบ้างอะคะ
โอ้เส้นทางเหรอคะก็เป็นทางเลี่ยงเมืองหนองมนเวลาคนเขาก็มาเขาก็จะลงตรงทางด่วนนะคะทางเลี่ยงตรงบายพาสแล้วก็ตัดเข้ามาเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เจอเลยใช่ไหมคะ
เจอเลยค่ะ
สุดยอดครับเรียกได้ว่ามาง่ายมากเลยครับ
หาง่ายค่ะ
ก็หลงไปหลายร้านแล้วนะคะ <laughs> ก็
คือ <laughs> อื
<coughs> หลงไปก็เยอะนะคะ
มครับผม ครับผม
แต่ก็มาหามาจนได้
ก็ปลื้มเนี่ยค่ะเป็นความปลื้มลูกค้าหลายๆท่านก็มีความพยายามค่ะหลงแล้วก็วนแล้วก็โทรศัพท์มาถามนะคะ
อืม
ครับเป็นผมว่าถ้าคือถึงจะหลงครับแต่ว่าถ้ามาถึงร้านแล้วสวยขนาดนี้ผมว่าก็มันก็คุ้มนะครับที่จะมาถึง
โอ้ตายขอบพระคุณค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวครับ เดี๋ยวอุ๊ยโอ้อาหารเรามาแล้วครับผมเดี๋ยวเราดูอาหารกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ
อ่ายินดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยากให้พี่ฟ้าช่วยแนะนำอาหารบนโต๊ะด้วยค่ะ
อ๋อก็ก็ก็นี่ก็เป็นขนมปังกระเทียมนะคะแต่ว่าที่เราแตกต่างจากที่อื่นเนี่ยเพราะเราใช้
อืม
brioche ทำนะคะเป็นขนมปังไข่แดงนะคะแล้วเราก็ทำ
โอ้
butter เองทำเนยเองใส่กระเทียมเองนะคะเดี๋ยวลองทานดูค่ะ
โอ้โห สุดยอดครับ เรียกได้ว่าเห็นนี่ก็น่าทานแล้วครับผม
ค่ะ แล้วก็อาจารย์ต่อไปนี่ก็คือครีมซอสไข่กุ้งก็เป็นจานหนึ่งที่แบบว่าขายดีของที่ร้าน
อืม
คือไฮไลท์เลยคือกุ้งค่ะฝีมือยี่สิบนะคะ ingredient แปดสิบ <laughs> เน้นที่นี่เน้นวัตถุดิบเพราะว่ากุ้งเนี่ยใช้เรือเล็กไปค่ะ
ครับ อือหือ โอ้โห <laughs> เป็นวัตถุดิบนะครับ
แล้วก็สดใหม่ทุกวัน
อืม
กุ้งตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวเรา
ครับ
ดึงมากเลยค่ะดึง
ดึง
ครับเรียกได้
มากแล้ว
ดูแบบสด
ว่า
ก็
ดึงดัง
มั่นใจถึงความปลอดภัยไร้สาร
อืมเรียกได้ว่านี่คือโตกินหนึ่งนี่ก็คือลูกกุ้งมังกรแล้วนะครับ
<laughs>
จานต่อไปเลยครับพี่ฟ้า
ใช่ค่ะ แล้วก็จานต่อไปดีลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยเรียกร้องเมื่อก่อนนี้มีแต่อาหารฝรั่งต่อมาลูกค้าก็เรียกร้องขอให้เปิดเมนูอาหารไทยก็นี่เป็นสูตรของคุณแม่ที่ทำกินเองในภายในบ้านนะคะแล้วก็เป็นกุ้งราดพริกน้ำปลาค่ะง่ายๆเบาๆ
อ๋อ อืม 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 ครับผม
ทานแบบคนไทยชอบค่ะ
ครับผมเรียกได้ว่าสีหน้าตาเนี่ยคือเรียกว่าไทยจ๋ามากเลยครับ
ไทยจ๋ามาก
พริกมาเลยครับ
พริกมาทั้งสวน
แต่ ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
รสชาติจัดจ้านค่ะ
ครับผมเมนูต่อไปเลยครับพี่
ก็ต่อมาก็จะเป็นแนะนำนะคะเป็นนางเอกของร้านก็พานาคอตต้าสูตรนี้เนี่ยแหมไม่อยากจะบอกเลยรู้สึกอับอายจังเลยอะ
อืม ทำไมครับ
ไปขโมยสูตรเข้ามา <laughs> สมัยไปฝึกงานให้ที่อิตาลีค่ะก็คือเขาก็ส่งเราไปฝึกงานที่ร้านนี้ร้านนี้ก็ดังอยู่สองสามอย่างนะคะมี
อ๋อ อืม
crème brûlée คาราเมลคัสตาร์ดแล้วก็พานาคอตต้าเราไปมาแล้วก็ช่วยเชฟเขาล้างจงล้างจานก็แอบมองวันหลังเชฟบอกไม่ต้องแอบมองนะให้สูตรมาทำเลย
อืม อืม ครับผมก็
เรียกได้ว่าสูตรนำเข้า
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ครับผมอย่าเรียกว่าไปขโมยสูตรครับเรียกว่าเราไปแอบเรียนรู้มาอย่างลับๆครับ แอบเรียนรู้มาอย่างลับๆ
สูตรนำเข้าค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ
ใช่ครับเป็นสูตรลับๆครับ
ได้ค่ะ
เป็นสูตรลับของทางร้าน
ใช่
ครับผม
แล้วก็ต่อมาก็เป็นชีสเค้ก
ครับผม
นะคะความแปลกของชีสเค้กที่นี่เนี่ยเพราะพี่ฟ้า blend ชีสสองชีสเข้าด้วยกัน
อ๋อเหรอครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นชีสที่มาจากฝรั่งเศสนะคะ
โอ้โหเรียกว่า import เลย
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นชีสที่มาจากญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นของมันก็คือจะไม่แน่นมากมันจะไม่
อืม
rich มากถ้าอย่างฝรั่งเศสมันจะ
อืม
rich เกินไปคนไทยจะทานยากอันนี้เราทาน
อ๋อ
ทานง่ายๆทานไปหมดง่ายๆ
อืม อืมเรียกได้ว่าเผยแป๊บเผยอีกทีนึงคือหมดจานแล้วใช่ไหมฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อืมก็คือปรับปรับรสชาติของชีสให้เข้ากับปากคนไทยอืม
ให้เข้าคนไทยใช่ให้นุ่มให้เบาให้ทำให้ทานง่ายขึ้น
อืมครับผมเรียกว่าพิธีกรสาวผมนี่แทบจะอดใจไม่ไหวเลยที
นะคะ
หนูมองแต่อาหารเลยค่ะ
เดียวครับ
<laughs> ถึงว่าไม่มองหน้าพี่เลย
หนูหนูมองแต่อาหารเลยรอคอยมาก ขอชิมหน่อยแล้ว
ครับผม
<laughs> เชิญค่ะเชิญค่ะ
กันนะคะ ฝากค่ะ
แล้วก็
ชิม
อาเชิญเลยค่ะ
ครับพิธีกรสาวผมอยากชิมอยาก
ค่ะ
We're crashing like waves. Yeah. We're playing in the sand. Me and you, girl. Holding your hand. 'Cause I remember every sunset. I remember, I remember every word you said. And we were never gonna say goodbye. Singing la da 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 da. Tell me how to get back to back to summer paradise You. And I'll be there in a heartbeat. Quick time, quick time, girl. Oh, I'll be there in a heartbeat. Quick time, quick time, girl. Oh. Because me sit down inna the tour bus a
ครับและสุดท้ายนี้ครับก็ถ้าใครสนใจครับที่จะมาร้าน Angel นะครับก็สามารถมาตามที่อยู่ข้างใต้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่ฟ้าครับทิ้งท้ายกับคนที่ยังไม่เคยมาที่ร้านเนี่ยครับว่าทำไมเขาถึงต้องมาร้านนี้ครับ
อ๋อค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบในสไตล์ยุโรปนะคะแต่งบ้านแบบนั่งสบายๆพักผ่อนนะคะแล้วก็
สบายมาก
ชากาแฟอาหารที่มีคุณภาพเชิญเรียนเชิญค่ะ
ครับผม
นะคะเผื่อจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างถ้ามีโอกาสแวะมาหนองมนหรือบางแสนยินดีต้อนรับค่ะ
อืมครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
สุดท้ายนี้ก็เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับร้าน Angel ครับเพราะว่าพิธีกรสาวของผมนั้นง่วงแล้ว
หิวด้วยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ฟ้ามากนะครับผมสวัสดีครับครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
'Cause I remember every sunset. I remember, I remember every word you said, and we were never gonna say goodbye. No way. Singing la da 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 da. Tell me how to get back to back to summer paradise with you. Yeah, and I'll be there in a heartbeat. I remember when we first kissed.
สวัสดีครับตอนนี้ครับหลังจากที่เราไปกินอาหารกันมาเอ้าพิธีกรสาวเป็นไรครับเนี่ย
อิ่มมากเลยค่ะ
โอ้โหอิ่มมากเลยนะฮะโอ้โห
เดินไม่ไหวละเฮีย
ได้ครับเดี๋ยวเราต้องไปนะครับก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเฮียนะครับจะพาไปเที่ยวต่อครับแล้วทุกคนนะครับจะได้ดูว่าชลบุรีครับมีที่อีกมากมายครับที่เรายังไม่ได้ไปครับแล้วผมต้องขอตัวครับพาพิธีกรสาวผมไปหาอีโนทานก่อนครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะแน่นมากนะครับไปเลยครับ
อีโน
ไปเลยครับไปเที่ยวไป
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touch down. It's ready, me for ready for get on board. What?